เพิ่งหัดจับลอนลอนเริ่มสวยแต่มีปัญหาผมชี้ฟูแก้ยังไงดี เราเรียบเรียงมาเท่าที่เราจะนึกออกนะ อย่างแรกเลยที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญก็คือผมต้องเปียกชุ่มทุกเส้น ทุกเส้นคือทุกเส้นจริงๆ มันจะไม่มีผมเส้นไหนที่แห้งแล้วมันชิโดชิเดะออกมาเห็นปะอย่างที่สองเลยคือครีมจับลอนต้องให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมด้วย เราใช้ครีมจับลอนมาหลายตัวมาก แล้วครีมจับลอนที่ใส่ไปแล้วผมแห้งอ่ะมีจริงนะ นอกจากครีมจับลอนดี การใส่ครีมจับลอนให้ทั่วถึงผมทุกเส้นก็สำคัญอีกเหมือนกัน หลังจากใส่ครีมจับลอนไปแล้วถ้าอยากให้มันทั่วถึงก็ใช้หวีในการช่วยอีกรอบหนึ่งก็ได้ คือหวีเพื่อให้ครีมจับลอนมันซึมเข้าไปในเส้นผม แล้วข้อที่สามที่สำคัญก็คือวิธีการจับลอน ข้อนี้มันแล้วแต่สภาพเส้นผมเลย พยายามใช้วิธีการจับลอนที่ทำให้ลอนผมของเรามันไปในทิศทางเดียวกัน อย่างตัวเราค่อนข้างโชคดีเพราะว่าลอนผมค่อนข้างชัด แค่ใช้วิธีการขยำก็ได้ลอนที่ถูกใจแล้ว และข้อที่สี่ที่สำคัญมากๆสำหรับเราเลยนะ คือการเป่าผมให้แห้งจะต้องเป็นลมที่ไม่ทำให้ผมกระจายตัวและไม่ทำให้ลอนแตก คือในช่วงระยะเวลาที่หลังจากเซ็ตผมเสร็จแล้วเนี่ย การเป่าผมให้แห้งโดยที่ไม่ทำให้ลอนแตกออกมาเลยอ่ะ มันช่วยได้เยอะมากๆที่ลอนผมเราจะสวย เพราะฉะนั้นการใช้หัว diffuser ในการเป่าผมเป็นทางเลือกที่ดี และนี่คือลอนผมที่ได้จ้าเห็นไหมไม่มีเส้นไหนที่ชี้ฟูออกมาเลย
ครีมจับลอนดีด้วยวิธีการดีด้วยผมสวยเลยจ้า